มันแล้งขนาดไหนคุณหนอม
มันแรงมากครับมันแรงมากคือผมก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันครับเห็นแล้วแบบ
ไปเห็นมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันหนักมากจริงๆครับ
แต่นี่จะกลายเป็นเรื่องที่จะต้องเจอในหลายพื้นที่ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นการจัดการปัญหานี้จะกลายเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าภาคอีสานหลายที่ก็มีปัญหาแบบนี้ที่เราฟังข่าวใช่ไหมฮะ
แรง ครับ ครับผม
อ้าวงั้นไปดูคุณอ๋อมครับคุณอ๋อมไปเจอกับอะไรแล้วทำอย่างไรครับเชิญครับ
ทางจังหวัดสระบุรีนะครับยินดีนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ชักชวนคนเดินชักชวนคนวิ่งชักชวนคนปั่นจักรยานเนี่ยมาดูของจริง มาดูทั้งที่พระองค์ท่านทำไปให้ดูแล้วที่นี่ และมาดูที่ประชาชนได้ขยายผลออกไปทำตาม ครั้งนี้เราก็ได้รับความกรุณาอย่างยิ่งจาก รายการเจาะใจจากบริษัทเชฟรอน และก็อีกหลายหลายภาคส่วนที่ได้สนับสนุนให้เกิดการ รณรงค์กันครั้งนี้
และตอนนี้นะครับผมก็พร้อมอยู่ในขบวนวิ่งแล้วนะครับแล้วก็พร้อมจะวิ่งเต็มที่ครับ
ไปช่วยกันปาระเบิด ลงไปกระตุ้นจุลินทรีย์น้อยๆช่วยกันจัดการย่อยสลาย ของเน่าของเสียที่เราช่วยกันทิ้งลงไปนะครับ
โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนานะครับ
พระเจ้าอยู่หัวท่านก็เลือกพัฒนาพื้นที่นี้โดยมาซื้อที่ติดกับวัดเลยทำต้นแบบแล้วก็หวังว่าจะขยายผลออกไปทั่ว
ครับ
แต่ท่านทำเป็นระบบเชื่อมโยงกับทั้งลุ่มน้ำป่าสักเลย
ชัยพัฒนาหมายถึงว่าชัยชนะแห่งความแห้งแล้งโดยเอาจากอ่างใหญ่
ครับ
เติมอ่างเล็กอ่างเล็กเติมสระและเติมทั้งนาอ่างใหญ่หมายถึงว่าขณะนั้นอยู่ในพระราชดำริของพระองค์ท่านจะทำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็เอาน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นมาเติมที่อ่างห้วยหินขาวต่อท่อมาที่สระเติมสระน้ำของชาวบ้านที่จะเอามา ทำการเกษตรกรรมที่ไหนถ้าว่ามันแล้งก็เอาเสิร์ฟน้ำสามารถที่จะเอาน้ำจากสระน้ำ นั้นมาทำนาแก้ความแห้งแล้งของตรงนี้ได้
ปีนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับ10 ปี 20 ปีที่แล้วปีไหนแรงกว่ากัน
ปีนี้แรง
ปีนี้แรงมาก
ปีนี้แรงมากเนาะ
แล้วใช่ไหมครับ
แล้วเมื่อไหร่จะมาฝน
ก็ไม่รู้สิ
โอ้ทำไมไม่ถามเทวดา
ไปถามยังไง
ยายอดไม่ได้ยายเลยสูบบอกว่าใช้แล้วสูบเลยเดี๋ยวอดข้าวตาย เดี๋ยวเป็นหนี้เป็นสิน
สูบน้ำจากหนองน้ำตัวเองเนี่ยนะ
เองน้ำสระให้นี่แค่หาเขาไป3 งาน
กี่ไร่
3 งาน 3 งาน3 4 วา
บ่อเมื่อกี้คือบ่อของยายใช่ไหมครับบ่อตรงนั้นนะครับ
ใช่ใช่
แสดงว่ายายกักตุนน้ำไว้เนี่ยเยอะมาก
ยัง3 เดือนการเกี่ยวเข้าได้แล้วออกเลย
อีก3 เดือนเกี่ยวข้าวได้แล้วไหนยายพาไปดูคลองหน่อยสิ
คือผมเนี่ยได้ลงพื้นที่เองแล้วได้มาเจอกับคนพื้นที่แล้วได้มายืนคุยกันเนี่ยได้เห็นปัญหาความแห้งแล้งนะครับปัญหาน้ำเนี่ยมันไม่มีทำนา
เราทำยังไงก็ได้ให้เป็นกระแสเลยว่าถ้าใครมีหนองน้ำประจำบ้านทำนาไว้ฝนตกอุ้มน้ำในท้องนาไว้เยอะๆนั่นน่ะคุณจะรวยกรุงเทพจะได้ไม่ท่วมด้วย
ผมขอยืนยันครับว่าผมจะเป็นคนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะเอาเรื่องแบบนี้ไปเผยแพร่ให้กับคนที่อยู่กรุงเทพได้รู้
เป็นกุศล
แน่นอนครับผม
ผมดูของอ๋อมเนี่ยนะเอาไปรวมกับของแพนเค้ก
ครับ
คุณสองคนกำลังจะบอกเราว่าปัญหาน้ำท่วมปัญหาแห้งแล้ง
ครับ
เอามารวมกันแก้ด้วยวิธีการเดียวเลยโคกหนองนาโมเดล
ใช่ค่ะ
แก้ได้ทั้งสองแบบเลยถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆนี้มันเป็นเรื่องตั้งแต่โบราณกาลแล้วว่าคนทำแต่นาแต่หน้าที่ดูแลเรื่องน้ำยกให้เทวดาทำหมดเลยคราวนี้ถ้าเทวดาไม่ทำ
ครับ
ก็ตายไป
ครับ
ซึ่งเราควรจะทำเองได้แล้วใช่ไหมด้วยการทำโมเดลที่ว่านี้
ครับคือผมว่าชาวบ้านเนี่ยยังไม่มี เหมือนกับว่ายังจัดการน้ำไม่เพียงพอต่อระยะเวลาทั้งปีของเขานะครับหรือว่าอาจจะบางทีมีพื้นที่เยอะแต่ว่าไม่แบ่งเก็บน้ำอยากให้เป็นนาหมดเลยอะไรเงี้ยบางทีต้องแบ่งบางส่วนเพื่อจะกักเก็บน้ำเอาไว้สำหรับเวลาหน้าแล้งเนี่ยจะได้เอาน้ำส่วนนี้มาใช้กับต้นข้าวได้เก็บของตัวเองไว้ด้วยเพื่อใช้ในหน้าแล้งให้เพียงพอ
นั่นกลับไปหาการมองความรู้สึกเริ่มแรกว่าฉันจะยอมเสียพื้นที่เพาะปลูกไปเป็นแหล่งน้ำไหม
ครับผม
จะยอมเสียน้อยแล้วได้มากไหมหรือว่าไม่ยอมเสียเลยแต่ปลูกไปแล้วมันแล้งหมดเลยก็เก็บเกี่ยวอะไรไม่ได้
หมดเลยแต่ซึ่งยอมนี่ก็ยอมเพื่อตัวเองนะครับ
ครับ
เอามาใช้ให้กับตัวเองนั่นแหละครับ ใช่
ในช่วงต่อไปของอ๋อมเห็นบอกว่าต้องมีกระบวนการแก้ไขนอกจากแหล่งน้ำแล้ว วิธีปลูกข้าวก็ต้องเปลี่ยนไปเหรอฮะ
ครับผม
ไปดูกันต่อครับมนุษย์จะทำการแก้ไขเรื่องภัยแล้งอย่างไรไม่นับวิธีการที่เป็นโมเดลที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันดี
ครับ
นะครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นเช้าวันที่2ที่ผมมาถึงนะครับอาจารย์จะให้ผมทำอะไรบ้างครับ
ที่เราอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นอำเภอที่ตั้งขึ้นใหม่
ครับ
บนพื้นที่แห้งแล้งพระเจ้าอยู่หัวจึงเลือกที่จะมาทำต้นแบบของการ ต่อสู้กับความแล้งที่วิธีการง่ายๆเลยท่านก็บอกว่าเริ่มจากน้ำซะก่อนแล้วการจัดการน้ำเราไปดูกันแล้วทีนี้เรามันจะมาดูเรื่องดินเราจะมาปลูกอะไรกันอย่างไร
ครับ
ก็ต้องมาดูท้องนาก็จะมาดูว่าเอาแล้วถ้ามันแล้งไม่มีน้ำเลยเนี่ยจะทำนากินได้ไหม
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำวิธีการหยอดบ้าง ฟางห่มไว้บ้าง
เดี๋ยวนะฮะอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างครับ
หยอดก็ไม่มีเลยหาไม้สักอันหนึ่ง
มีถั่วด้วยมีข้าวด้วยใช่ไหมครับ
คือข้าวเนี่ยกว่ามันจะแตกกอโตสวยเต็มที่ต้อง45วันขึ้นไป
ครับ
แต่อันนี้45วันนี่เราเก็บผลผลิตได้แล้ว
อันนี้คือ
ถั่วเขียวธรรมดา
ใช่ไหมครับถั่วเขียวที่
ถั่วเขียวที่เราเอามากินนี่นะครับใช่มาเป็นถั่วงอกปลูกพร้อมกันไปเลย
อ๋อปลูกพร้อมกันเลย
พร้อมกันไปเลยต้นข้าวอ่อนๆเนี่ยถั่วเขียวมันจะคุมหมด
ครับ
บังแดดไว้หมดในช่วงแรงๆเนี่ยถั่วเขียวมันมีปมชั้นหนึ่งเลย
ครับ
มันดึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้เป็นปุ่มรากมันแล้วมันก็จะสลายกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นข้าว
ลองทำเลยดีไหมครับ อาจารย์ผมไม่เคยทำอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ฝึกเอา
อันนี้มันมากไปดูดีครับถั่วเขียวเลี้ยงมันเนี่ย
เวลาทำเยอะๆเนี่ยมันมาขุด
เราผสมกันเลย
หลุมเรียงอย่างนี้ไม่ไหว
ข้าว
ผสมกันก็ได้
จะได้ไม่ต้องแยกกันนะครับ
ก็หว่านลงไปเลยครับเนี่ยก็หว่านลงไปอย่างเงี้ย สวัสดีป้าโอ้โห
สวัสดีครับป้าไปแต่งตัวสวยเลยนะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
80
80ยังหวานกล้าเป็นอยู่เปล่า
เป็น
นี่
ไหนดูที่ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ครับ
ยีห่มอ้าวนั่น
ที่ห่มเนี่ย
เพื่อป้องกันแดด
ป้องกันแดดด้วย
ไม่ให้มันเผาดินให้แห้งหนักเข้าไปอีก
โอ้ดินมันแข็งมากนะครับ
ไอ้ดินน่ะมันแข็งขึ้นส่วนหนึ่ง
เริ่มไม่ค่อยมีแรง
แต่ไอ้แรงมันน้อยลงอันนี้มากกว่าดินที่แข็งขึ้น
ครับผม โอ้
80แล้วนะครับขอโทษ
แข็งแรงมากครับคุณยาย
แล้วกล้วยเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมว่าปลูกบุกนำเข้าไปก่อนมันจะเก็บน้ำไว้ในระบบของมัน แล้วเอาพืชอื่นไปปลูกข้างๆมันจะอาศัยน้ำจากมัน
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่อ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวกันแล้วนะครับอันนี้คือเหมือนกับว่าน้ำที่มาจากเขื่อนใช่ไหมครับ
ส่วนหนึ่งน้ำฝนตกมานะเก็บไว้
น้ำฝนตกลงมา ครับ
และเมื่อมันแห้งก็เอาจากตัวใหญ่
ครับ
มาเติม
ครับผม
ทีนี้ <laughs> ตอนนี้ตัวใหญ่ก็แย่เหมือนกันไม่มีจะมาเติม
อันนี้ก็ถือว่าแย่มากเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ตอนนี้มีน่าจะไม่ถึง 10% หรอกเนี่ยชาวบ้านจากนู้นก็ไม่มีน้ำจากนี้ก็ไปส่งไม่ได้
เท่ากับว่าต้องรอฝนตก
ต้องรอฝนอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยก็คือต้องให้ความรู้กับชาวบ้านให้เขาช่วยกันที่จะขุดบ่อออกมาบ้านละบ่อบ้านละบ่อ
ใช่ อย่าเสียดายที่
ครับผม
ไปเสียดายที่สุดท้ายก็อย่างที่เห็น
เราจะบอกว่า ไม่ใช่แค่คุณอยู่ส่วนปลายน้ำอยู่กลางน้ำหรือว่าต้นน้ำคุณอยู่ส่วนไหนเนี่ยคือแม่น้ำสายเดียวกันผืนเดียวกันยังไงมันต้องไหลมาเจอกันอยู่ดีนะครับอยากให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันจัดการปัญหาน้ำในส่วนของตัวเองนะครับเพราะว่าไม่ว่าน้ำจะแล้งหรือว่าน้ำจะท่วมเนี่ยทุกคนจะมีผลเหมือนกันหมดครับ
อ๋อมไปที่ห้วยหินขาวมันแห้งเลยเหรอมันแบบผมเห็นดูมันเหมือนมีดินโผล่เป็นระยะระยะอะไรอย่างงี้
แห้งครับ ใช่ครับนั่นคือพื้นมันเลย
ครับ
คือใต้สุดเลย
ฮะ
แห้งเลยเพราะว่าน้ำจากเขื่อนป่าสักเนี่ยไม่มีก็ปล่อยมาไม่ได้
เออ เออ
เพราะฉะนั้นห้วยหินขาวก็เลยแห้งปล่อยให้ชาวบ้านไม่ได้อีก
โอ้โห
ครับคือมันหนักมากครับมันหนักมากคือผมไม่คิดว่าจะไปเจอแบบว่าเป็นก้นบ่อขนาดนี้แล้วน้ำอย่างที่บอกคือเอาไปใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าจุดที่ปล่อยน้ำเนี่ยมันอยู่สูงกว่าน้ำที่เหลืออยู่
ครับ
นั่นเท่ากับว่าน้ำจะไม่ออกไปแล้ว
ครับ
คือแรงมากครับ
นั่นแปลว่าวิธีการช่วยเหลือโดยย่อยกว่าไม่ใช่ระบบหลักเช่นขุดหลุมหยอดเมล็ดพันธุ์เลยเอาฟางกลบเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ยังต้องพึ่งระบบน้ำที่จะฟ้าหรือชลประทานอยู่ดี
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าไม่มีอะไรมาเลยก็ไม่รอดเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือถ้าติดตามตั้งแต่ตอนสัปดาห์ที่แล้วจนถึงสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะรู้สึกแบบเดียวกันเลยว่าจิ๊กซอว์ตั้งแต่คุณบอยมาน้องแพนเค้กมาน้องอ๋อมมาต่อรวมกันเนี่ยเราจะค้นพบว่าสมัยก่อนเราพึ่งเทวดา
ครับ
ดีขึ้นมานิดนึงไม่เอาไม่พึ่งเทวดาพึ่งกรมชล ซึ่งกรมชลประทานหรือเขื่อนก็เอาไม่อยู่ถ้ามันไม่มีน้ำในเขื่อนจะให้ส่งให้
เอาไม่อยู่ ครับ
ถูกไหมฮะมันต้องกลับไปหาโอกาสสุดท้ายเลยก็คือพึ่งตัวเอง
ใช่ครับ
กลับไปหาระบบน้ำของตัวเอง
ใช่
ซึ่งทุกบ้านควรจะมีไว้
ควรจะมีครับผมว่าถ้าเกิดว่าทุกบ้านมีเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำจากเขื่อนเลยก็ได้เพราะว่าทุกคนมีน้ำของตัวเองเก็บไว้แล้วนะครับก็จะสามารถพอเพียงที่ใช้กับผลิตผลของตัวเองได้
ครับ ครับ
ครับ
นั่นคือบทสรุปของกลางน้ำจากคุณอ๋อมนะครับดินแข็งใช่ไหมไม่ว่าเราไม่ใช่เราขุดไม่เป็นใช่ไหม
ดินแข็งครับ
ดินแข็งใช่ปะ
แต่ว่า
ดูคุณยายแข็งแรงมาก
แต่คุณยายเนื้อสูงมากเลยนะ
ทำไมคุณยายซึบลง
คือที่เห็นว่าคุณยายยกจอบสูงกว่าเนี่ยเพราะว่าผมบางทีจอบของผมเนี่ยมันหลวมอยู่วัวยกไปแล้วมัน
เลยอะ
อ๋อ
กระเด็นลงไปข้างล่างผมเลย องศาผมเลยคิดแค่นี้พอ
เมื่อกี้ผม
เดี๋ยว
เกือบซื้อป้ายไฟเปลี่ยนเป็นคุณยาย อยากซื้อป้ายไฟเป็นคุณยายส่งให้ถือทางเลย
คุณยายเนี่ยเขามืออาชีพพี่ดูเราเป็นมือใหม่เราต้องค่อยๆฝึกฝนไป
แข็งแรงมากอ่ะ
ครับ
ครับนั่นก็คือเรื่องราวกลางน้ำจากน้องอ๋อมแล้วก็น้องแพนเค้กในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบทสรุปที่สำคัญเราเห็นปัญหาเราเห็นวิธีการแก้ปัญหาเราเห็นพลังมวลชนที่อยากจะแก้ปัญหา สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือลงมือ
ครับ
ปฏิบัติลงมือทำวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้ง4ท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในห้องบันทึกรายการแห่งนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับความรู้ที่ได้รับนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เจาะใจยังไม่ได้หมดลงนะครับช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวของคอลัมนิสต์มาฝากท่านผู้ชมครับสักครู่เดียวครับ โอ้ยน่ารักจริงๆด้วยสวัสดีครับคุณนอง
เออ สวัสดีครับพี่ดู
สวัสดีครับ
ครับนี่หมาผมครับ ชื่อน้าครับ
ชื่อนาหมาของคุณเองโอ้สวัสดีได้ด้วยนะฮะไหนลองปล่อยมือดิมันสวัสดีเองได้ไหม
เอาหวัดดีลุงหวัดดีลุงดูนิดนึง หวัดดี เออไม่มีอะไรเลยครับ อยากพาหมามาอวด
ง่ายๆอย่างนี้เลย
นะฮะ
คนด่าท่านว่าสันดานหมาถ้าคนคนนั้นไม่ดีนะครับผมขอแนะนำให้ด่าว่า เนี่ยสันดานคนแท้ๆเลย
อ่า